ผัดเผ็ดไก่ใส่มะเขือพวง นี่ครับ ได้ <coughs> ผัดเผ็ด คั่วให้แห้งแล้วก็เติมน้ำ ใส่พริกแกงเผ็ดเข้าไปให้ออกแบบนี้เลยนะ แล้วก็ ใส่มะเขือพวงตามหลังเข้าไป แล้วก็ ถ้ามะเขือพวงมันเปลี่ยนสีเราก็ยกออกได้ แต่เราอย่าไปใส่พร้อมกับ เนื้อไก่นะ เพราะเราต้องทำให้ไก่สุกก่อน พอไก่มันสุกปุ๊บ เราก็เอามะเขือพวงเนี่ยใส่ไปตาม ใส่ทีหลัง ถ้ามะเขือพวงเปลี่ยนสีก็แสดงว่าไก่ที่เราสุกก่อนหน้านี้ก็จะสุกขึ้นไปอีกมันก็จะไม่เหนียว วันนี้เมนู ผัดพริกแกงไก่ใส่มะเขือพวง ชีวิตบ้านทุ่ง ชีวิต